<coughs>
เอ้าสหายน้อยเย่ชูมาแล้วเหรอ
ก็มาเยี่ยมเจ้าเนี่ย
<laughs>
โอ้ ไม่เลวไม่เลวของวิเศษที่ข้าให้เจ้าใช้คล่องมือเชียว
ช่วงที่ผ่านมาโชคดีที่มีของวิเศษนี้ นั่งลงสิมากินด้วยกัน
เออไม่ดีกว่า ข้ากินก่อนจะมาแล้วเนี่ย
ก็ดีฉะนั้นข้าไม่เกรงใจนะ
อืม เจ้าอยู่ที่นี่คนเดียวคงไม่สะดวกเท่าไหร่
ไม่หรอกที่นี่นะถึงจะดูซอมซ่อไปบ้างแต่ว่ามีหงหงคอยดูแลมันก็สบายดีเงียบสงบ
ดูแล ถ้างั้นเจ้าคงทำให้หงหงลำบากสินะ
เอ๊ะ ทำไมแต่ก่อนข้าคิดไม่ได้ขอบคุณที่เตือนสติพรุ่งนี้ข้าจะปรึกษากับหงหงอย่าไปอยู่ถูซานนางจะได้ไม่ต้องลำบากเดินทางไง
เออเออคือเออไม่ได้ไม่ได้เออ เจ้าไปปรึกษานางก็ลำบากนางอยู่ดีไม่ใช่หรือไงเอางี้คือ เราเป็นสหายกันนี่นาต่อไปเจ้าต้องการอะไรบอกข้าได้ทุกอย่างข้าไม่กลัวลำบากหรอก
ลำบากใคร
อืม
อ๋อหงหง
จะมาอยู่นี่ได้ยังไง
เออ มาเยี่ยมสหายไงสหายรั่วเป็นเออ สหายสนิทข้าใช่ไหม
ใช่แล้วสหายน้อยเย่ชูมีน้ำใจเป็นสหายที่ดียิ่งนัก เออหงหงกินข้าวหรือยัง เอาเอาเอา เมื่อครู่จะบอกว่ากินแล้ว
อ๋อ
ฮะ
ข้าเป็นคนหิวเร็วอ่ะ อ๋ออีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ข้าเป็นคนให้ของวิเศษใช้ทำอาหารกับเจ้าสหายลั่วคงไม่ตระหนี่ถึงขั้นไม่ให้ข้ากินสักคำหรอกมั้ง
<laughs> ไม่ใช่แน่นอน
ขอบคุณมาก
<laughs> สหายน้อยเย่ชูเจ้าเป็นแขกอย่าเกรงใจพวกเราเลย
ตงฟางลั่วเจ้าไม่พูดก็ไม่มีใครว่าเจ้าเป็นใบ้หรอก
หืม
ครานี้เจ้ามาเพราะเหตุใดกันแน่
โอ้ข้าข้าบอกแล้วว่ามาเยี่ยมสหาย
เยี่ยมเหรอ
อืมใช่แล้ว สหายลั่วยอมทดลองยาเพื่อจับปีศาจร้ายตัวแทนของภาคีหนึ่งปราณอย่างข้าย่อมต้องมาถามไถ่
เหตุใดเจ้าถึงรู้เรื่องนี้
ขอเพียงข้าต้องการไม่มีเรื่องไหนที่ปิดบังข้าได้
ผู้ใดนัดข้ามาที่นี่ ออกมา
พลังตบะพัฒนาขึ้นมาก ดูท่าสามปีมานี้คงไม่เคยผ่อนปรน <laughs>
อะไร
ขอโทษนะ ปล่อยให้เจ้ารอตั้งนาน
ข้าคิดถึงเจ้ามาก
一纸抗衡，纷纷扰扰擦肩过几人，纷纷只剩在你眼神中生根。
เจ้ากลับมาครานี้จะไม่ไปอีกแล้วใช่ไหม
อืม ไม่ไปแล้ว
ดียิ่งนัก ตอนนี้แย่ชูกลับมาแล้ว เจ้าเองก็กลับมาแล้ว ถูซานของเราจะได้คลึกครื้น
เย่ชูกลับมาแล้วเหรอ
อืม ไม่นานมาเนี้ย มีปีศาจร้ายแหกคุกขุนเทียน ภาคีหนึ่งปราณจึงส่งเข้ามาช่วยจับปีศาจที่ถูซาน
แต่จากสถานการณ์ของพี่สาวเจ้าตอนนี้ทางที่ดีอย่าให้พวกเขาเจอกัน
ใช่ ช่วงนี้ข้ากับหลงหลงถึงร้อนใจแทบแย่ กลัวเจ้าเด็กบ้านั่นเกิดวู่วามแล้วพุ่งไปประจันหน้ากับพี่หญิง แต่โชคดีที่มีผู้อาวุโสดูอยู่ ตอนนี้ยังไม่เกิดปัญหาอะไร
เช่นนั้นก็ดี
ข้าถามเจ้าหน่อย ถ้าหากวันหนึ่งข้าลืมเจ้าเหมือนกัน เจ้าจะทำยังไง
ข้าไม่ให้เจ้าลืมข้าหรอก ข้าเองก็จะไม่ลืมเจ้า
เจ้าวางใจได้ ต่อให้วันหนึ่งเราจำเป็นต้องแยกกัน ข้าก็จะไม่ลืมเจ้า
เพราะเหตุใด ถูซานก็ยังคงเป็นถูซานที่เดิม แต่พี่สาวเซียนปีศาจเปลี่ยนไป ผีเสื้อวิญญาณสีดำ
ดึกดื่นค่อนคืน เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ผีเสื้อวิญญาณนั่นคืออะไร
ท่านสงสัยข้าเหรอ ข้าเคยคิดว่าท่านเย็นชากับข้าก็ช่างนึกไม่ถึงว่าท่านจะสงสัยข้า ในเมื่อเป็นแบบนี้ ทำไมถึงรับปากจะร่วมมือกับข้าล่ะ
สองเผ่าผูกมิตรมีผลดี
ที่ที่ท่านรับปากร่วมมือกับข้า แค่เพื่อเผ่าปีศาจอย่างนั้นเหรอ
ไม่อย่างนั้นล่ะ
ท่านเข้าใจผิดแล้ว ผีเสื้อวิญญาณตัวนั้นข้าก็เพิ่งเจอ
เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะเชื่อ เจ้ากับนานกงซื่อ เกี่ยวข้องกันยังไง
หนานกงซื่อ หมายความว่ายังไง
นานกงซื่อสมคบปีศาจร้ายโจมตีคุกหุนเทียน เจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องแค่ไหน
ที่คุกหุนเทียนถูกบุก หนานกงซื่อมีส่วนด้วยเหรอ
ตอบข้ามา
ข้าพูดแล้วท่านจะเชื่อข้าเหรอ
คิดว่าเจ้าไม่พูดข้าจะง้างปากไม่ได้เหรอ
ถึงตงฟางเย่ชูคนนี้จะแย่แค่ไหน ก็ไม่มีทางร่วมมือกับเขา เขาคู่ควรหรือไง
ในเมื่อเป็นเช่นนี้อย่าโทษข้าแล้วกัน หาวิธีง้างปากเขาให้ได้
หมายถึงใช้ยาพิษเหรอ
จะใช้ยาพิษหรือทรมานก็ได้
ใช้ยาพิษก็ใช่ว่าจะไม่ได้ เอาอย่างนี้ ท่านประมุขกลับไปก่อน เรื่องนี้ให้ข้าจัดการเอง
นอกจากพี่หญิงแล้วมีเพียงสือจีที่เลียนแบบกรงเล็บตัดวาสนาได้ นอกจากนางแล้วยังจะมีใครใส่ร้ายพี่หญิงอีก
คนผู้นี้จะต้องรู้จักถูซานเป็นอย่างดี
ดูเหมือนว่าในถูซาน นอกจากจิ้งจอกชั่วแล้ว ยังมีไส้ศึกคนอื่นอีก
ท่านประมุขอย่าอย่า
จะพาเขามาได้ยังไง
ขวางไม่ได้นี่
เคยบอกแล้วขังข้าไม่ได้หรอก
เจ้าหนีออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ท่านคงไม่ได้สงสัยว่าข้าฆ่าชื่อสารอีกใช่ไหม
เจ้ารู้ได้ยังไงว่าชื่อสารถูกฆ่า
ข้าเป็นพยานได้เขาอยู่ในคุกตลอดไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
ส่วนเขารู้ได้ยังไงคือข้าเป็นคนบอกเอง
เจ้าไปทำอะไรในคุก
ข้า
พอแล้ว ข้าจะชี้แจงเป็นครั้งสุดท้าย ข้าไม่ใช่ไส้ศึก ไส้ศึกที่แท้จริงซ่อนตัวอยู่ในที่ลับเพื่อฆ่าชื่อสาร ผีเสื้อวิญญาณคืนนั้นต้องเกี่ยวกับเขาแน่
นี่เป็นเพียงการคาดเดา
ที่ท่านสงสัยข้าก็เป็นแค่การคาดเดา
เออ คุยกันไปนะงั้นข้ากับหยาหยาจะไปดูอีกทีว่าบนตัวชื่อสารมีเบาะแสอื่นไหมเนี่ย <laughs> ไปเถอะ
เอ้า
ไปได้แล้ว
เจ้าจะทำยังไง
เรื่องนี้พิสูจน์แล้วว่าข้าไม่ใช่ไส้ศึก ท่านประมุขแทนที่จะมาเสียเวลาสงสัยข้า ไม่สู้ร่วมมือกับข้า จับปีศาจชั่วร้ายด้วยกัน หาแผนร้ายเบื้องหลังให้เจอ
หากข้าไม่รับปากล่ะ
ข้าคงต้องเปลี่ยนให้หนานกงซื่อมาร่วมมือกับท่านแทนแล้ว หึ
เจ้า เจ้าข่มขู่ข้าเหรอ
ถ้าท่านจะเข้าใจแบบนี้ก็ได้เลย
ได้ ข้ารับปากปล่อยเจ้าออกมา เพียงแต่เจ้าต้องรับประกัน ห้ามสะกดรอยตามข้าอีก แล้วก็ในระหว่างที่ร่วมมือกัน ก็จะฟังข้าทุกอย่างด้วย ทุกคนกินยาถอนพิษก่อน สถานการณ์คาดเดาไม่ได้ เดี๋ยวเข้าไปแล้ว ก็ทำตามที่สั่งละ
ขอรับ
ขอรับ
วางใจเถอะข้าจะติดตามอยู่ข้างกายไม่ห่างแม้ก้าวเดียว
ข้าก็จะติดตามอยู่ข้างกาย
เกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วยอ่ะข้าอยู่ข้างกายประมุขก็เพื่อปกป้องนางเจ้าตามนางไป
คุณชายตงฟาง เจ้าดูแลตัวเองให้ดีเถอะ เดี๋ยวจะตามข้ามา ข้าจะปกป้องเจ้าเอง
อืม
อืม อุ้ย ยาชูถ้าประมุขถูซานดูเหมือนจะไม่ได้แค่เกลียดเจ้านะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ้านี่ฉลาดจริงๆนะ
แม่
<laughs>
แน่นอนอยู่แล้ว
เออเออของของพวกเราฟังให้ดีเดี๋ยวดูตรงฟางลั่วให้ดีๆอย่าให้ใครทำร้ายเขาได้จะได้ไม่เป็นตัวถ่วงของประมุข พี่หยายา
ใช้ได้นี่ จิตใจแข็งแกร่งมาก ข้านึกว่าเจ้าจะเขียนแต่ชื่อพี่หญิงซะอีก
ข้าก็อยากเขียน แต่เกรงว่าถ้าพี่สาวท่านรู้เข้าจะลงโทษข้าอีก
เจ้าอย่าคิดเรื่องที่ไม่มีความสุขเลย เอ้า กินแตงโมสิ เป็นอะไรไป เมื่อก่อนตอนที่เจ้าอารมณ์ไม่ดี ก็มักจะบอกว่าอยากกินแตงโม
ข้าไม่เข้าใจ ทำไมหงหงถึงเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
ข้าว่านะ เจ้าต้องคิดเช่นนี้ ตอนนั้นที่เจ้าลงเขา ก็ไม่เคยคิดเลยว่าสักวันจะได้พบพี่หญิงอีก แต่ตอนนี้เจ้าได้พบนางอีกครั้งเร็วขนาดนี้ เจ้าต้องมีความสุขสิ
ข้าไม่มีความสุขเลยสักนิดหนึ่ง
เจ้าเสียใจที่ออกจากถูซานสินะ
หนทางแห่งความสงบสุข ต้องมีคนจากไปเสมอ
นั่นสิ เจ้าดูนะ สามปีมานี้ เจ้าหลอมอาวุธวิเศษนับไม่ถ้วนให้เผ่ามนุษย์ อีกอย่าง เจ้าก็ขจัดความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับปีศาจ พวกเขาล้วนจดจำไว้ในใจ อีกอย่าง ต่อให้อยู่ในภาคีหนึ่งปราณ คำพูดและการกระทำของเจ้าก็มีน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ
ขอบคุณที่ท่านเป็นห่วง มีท่านคนเดียวที่เป็นห่วงข้า
เจ้าเด็กบ้า ข้าเป็นห่วงเจ้ายังไม่พอเหรอ ถ้าอาไหลรู้เรื่องนี้เข้า เขาต้องหึงแน่ ยิ้มแล้วเหรอ ยิ้มแล้วก็ดี เอ้า กินแตงโมเถอะ
อืม
อืม
จะกินไหม
ไม่กินหรอก นี่เอามาให้เจ้า